การทีทำเฟิร์สอ่าทัมโนด์โอดด์โดตีเนี่ยต้องการบวชแค่เดือนเดียวบวชท่าร้อนโดดเฟิร์สเนี่ยมีน้องวิทีใจที่จะมาดูเสันซัพอรแต่ตอนนี้บวชมาก็ทั้งหมด39ปีแล้วเข้า40ปีวนีจะได้สุไทั้มดงอะไรเจอที่ไหนอ l m o s t a r อ่าที่บวชไม่ได้อะไรก็จะมาบวชตรงนั้น ตอนทำไม่เป็นน้อยน้อยปวดกแ่ว่าจะไปนิพพานจะไปรงพ้นไม่เป็นที่ทำโรบิโดนปีบาเลยปานมวันน่าอ๋อไจริงเจอน่หอกแต่ปวดเสแล้วมันได้ไปเที่ยวไครอยากปวดต่อโดยไม่ไที่ทำโรบินเป็นมีแคนเขาไม่จหมอเป็นแมนเสเป็นมีวันที่เตะบอแล้วมีางแต่ปวดไปปวดไปเพรมันสนสดเ แล้วก็ลืมปะเลย่ลืมลืมสึกตอไปกลับไปยังหนังสือนอนแปดครั้งหาใส่กับเ e n j o อ t เ b ี a โ o v ิสโ s รก o รแบทดูเรียนเบ n ยร์เร็จนะเสร็จแล้วอาจารย์ท่านก็สร้างโรงเรียนพุกธิ์สิทที่อเภอเนยอมเพื่อเหลืาเด็กก h บทา t e a m h s t e r อนระดับสูงอยู่คุนคุนยงดูแลเด็กบอพันแต่เด็กที่แบบต้อมาเท่าเยิ่มได้ไปด้วยอาจารย์ท่านที่คุณยังอยู่5ปีโซซีทามดูแลอาดิมาสเตอร์ปอดภัเด็กผต้อย่อยู่อีแบบบอพัเท่าอาจารย์ท่านก็ได้เปิดโรงเรียนมัธยมด้วยแล้วก็เรียนสูตรมัธยมต่อตัวนี้ o ราโอเ h น g h ไฮสคูล ที่ไอสูนเน่ทค <c oughs> uh, ือมาสเตอร์สู uh. so, uh, ่องปิดเทอมเหมือนกันท่านก็จะพาออกไปมาเลเซียสิงคโปร์ไปหาบุคุณมาช่วยเหลือสปอร์ที่โรงเรียนโตนเดอร์สูนใส่โรลสเดนมาเตอร์ทุกคนู่ลยมาเลเซียสิงคโปร์สูนไปจากฝันดิ้นสู่ความเปันดอามสู หลังจากนั้นเราเรียนจบปจุ๊บอาจารย์ผมก็ไป uh, ที่ไต้หวันเรียนมีเป็นวิทยาลัยเด็กสูบฮิสมันต์เป็นทุกที่คือไต้หวันอาจารย์ก็ได้มีโอกาสติดตามไปไต้หวันเร้วก็ติดใจไต้หวันเรียนมีที่าำหลายหลายเดือนไท้หวันนี้เดินเดินไต้หวันไปไต้หวันนี่เลยก็ไม่อยากจะกลับมาประเทศไทยแลยนะ้วก็ ไซิว่งในไทยนดีวัน่บติหตังทีว่าแจ็คท i มเสร็จแล้วกลับมาเมืองไทยอันนั้นจะเรถ่เป็นประเทศที่ขว้างโซลเวียงค e ด c ้ m e ือไ k to Thailand then เ e g ด t accident like ผ c ทาแซแล้วก็ทำมาไลทำไมเนี่ยออกจากกันเรนนี่ชอเดเ แล้วก็ไปหาหมอหลายที่หมอที่ไทยก็ไปหลายที่เอาเข้าไม่ได้ไปไต้หวันก็ไปหาหมอหลายที่ไปเข้าไม่ได้ตัวนี้โดจูซีแอนด์ด็อกเตอร์ในไทยแลนด์แอนด์ด็อกเตอร์สแตทส์พอร์ตัวงโอโซนีอกพวกแบบที่ไต้หวันแห่งไฟแห่งนั้น่ะด็อกเตอร์เซิร์ฟเวอร์เดลโซนาร์ดลบเพนสุดท้ายจะเอจออาจารย์ที่เป็นด็อกเตอร์อาจารย์เซี่ยงไฮ้โจอี้ e ดจูซี ไ t เจอด็อก r ตอ h ์ฮิมเมติ s เชลซ o ่อย l the o n ั who c a ือแข่งที่คนเดิทางให้เขาไปจัดประมาณทั้งสองครั้งสามครั้งกระดูกไม่ใช่รากกระดูกสันหลังกระดูกแขนเอาเข้าที่เขาสั่งแล้วก็ติดใจพิซานี่เลย so someone recommend him to like uh, the the doctor a n u he met his shoulder and his back he v e d i n t accept the acceptance so he just like t a n m o r e a e a r n about y u k n o w h a t เดยสนใจอยากจะเรียนศาสตร์นี้ว่ามันมาจากไหนเนี่ยมันทำไมใช้วิธีแท้5นาที1ินาทีเราตั้งศูนย์กระโดดอะไรเราแข่งขาก็ทำอะไรเข้าที่พอทาเลยเสียดสนใจอากเรียนตั h ที e in and t h e p l e a s e to study t h at knowledge from the, the master so h e can set up like some day to help people to have a w o n d o r l ังเรียนนั้น3เดือนอาจารย์ท่านโทรมาว่า เนี่ยจะเปิดคอร์สที่นี่จมาติดประสบการตัวอักษร์จะฟรีมันอาจจะดีพิเศษจริงจริพิซซี่นะบรอดดี้มาในมาสเตอร์คอร์สคอร์สละแห่งเซเดอเอ่อเดลิเดวโอเปนไรก่อนคอร์สฟยีมันที่จะใส่จะฟรีเมนต์ตัวถือแทบบุกเขาไปยันจบก็ อาจารย์ท่านจะเปิดควาสปีละครั้งสองครั้งท่าจะไปทบทวนแล้วก็เลือกภาคเพื่อนไปเรียนบ่อยๆโซนดีก e าดเอเดลัยออฟเตอร์ฮิ e g r ดเอเ t e e ยเอฟ o ี e ันเยสเดียยูโกแบ o ปู a ัสทู o o นเดอร์นิงส์ทูที่เราเรียนไปะตจังวัมจังวได้ภาคเพื่อนไปเรียนน่าจะประมาณแปดถึงสิบองแอนดี้ไว h ัน m o n ส h มังเ to ชูโกคตี that school about 8-10แ t ่ก็ไม่มีใครแต่ก็ไม่มีครสนใจจรงๆ but no one like uh, serious s e r i o u s about i e แต่มากูว่าจะตั้งใจเรีนมากๆ only him is uh, serious mm hmm. s e r i u s about เสร็จแล้วจะมากลับมาเมืองไทยก็มาดูแลคุณพ่อคุณแม่พี่น้องญาติพี่น้องโ h เวน n c o m e b ของไทยหวานมีทังตุแกที่ส พราะว่าญาตพี่น้องเป็นทางการเขาส่นมีปัญหาปวดทั้งปวดเดียวเป็นบเส้นแล้วสารที่สามารถที่เขาส่งออโต้รายการเดย์เชียร์ดูอีกปั๊มเลยรายคัดเวิร์กที่ตัวเดย์ยูฮาย์น่งที่เนี่ยแอนด์สไตล์โค้ชเขาแนนี้ทำให้เเสร็จแล้วว่าอยู่ที่วัดกลับไปใกล้สระสนาจะดูแลในท่าเจ้าแล้วไม่ชีโซนี้จะทำโปรแกรมรายการเดย์ทั้งโปรยอโต้ที่แค่ สมัยก่อนที่อยู่ไต้หวันภาคไทยเวภคยนะครับเขื่อนเรามีเข่าจะมาต้องจับคอครับจะเข้อแคๆ่อเขาลยจะมาไต้หวายภาคาะกรดูกตั้งแต่ได้หวัเจเอีเตนไต้หวันอวิมังอวิีน่ที่หแต่ตัวสิ์เนี่ยที่เป็นีี ดูรายกาบบณนอนเโดยหลังมันรคอมเรื่อาเริ่มเรียนศสตร์นี้ประมาณปี994ตัวนี้สตูดิโอดีสโนเดชท์เกี1 9 9 4ดีดแต่ไปเจอแนปี994ไปโก้ทุนไทยวันี9 9เรแล้วก็เริ่มมามาายทอด้อเย็นที่น้องปี9 9 9ตันี้พ้อมใที่ชุด Uh, they it like to this housing uh, rolled on Zai G99 family แล้วกลับมาช่วยอาจารย์ท่าน uh, ดูแลคน ui, ป่วยมะเร็งเขาอาจจะท็อกอันดีษท็อกมาประมาณปี2002จนถึง 2, 2009เราโชว์ like helping h i s master to do like the course cancer course in 2002 from 2002 to 2009 <Yeah. S 1> แล้วก็ประมาณปี2006ก มีมาเปิดร์สอนที่ชุมชนชาวโสออนท o เต h ร์ซ s นซินเด o ยโซ่ไรค e t รเดอร์ฟุต o a สโซแอสโซแอสโซสันตีอโศ r ิสไัน์ฟตดิสุนเดีโซ่คังแดดเดียด o องโซ l โน่พีโ t ด i l the สกูเดีย พอทาศก็เริ่มไปเรียนในนิทรรศในมหาลยขก็เจอสอนในมหาวิทยาลัยที่สาธารนสุขเป็ทีเป็นวิทยาการแพทย์ของอ่าอ่ายาลัไทยแพทย์ไทยเช่นอลยศกาเดินทางที่โปรไรล่จะ invite i t o study up to s h a r n sharing i s knowledge in the university t h on university m d i c a l university ที่สองนับอ่สอง ประเทศที่หลายปกคนรู้จักกันนั่งเรียนรุ่นนั้นที่ส4รู้จักกันทั่วประเทศเลย so p e e t a t t h a university so the people around Thailand know h i ไเที่ท e เป famous that time ระดปี2007นู้สิกรุ่นนั้นก็รวมตัวกันประมาณ20กว่คนมาสอนที่ ตำหนักสีแดงที่เราแนะนำข้ามมาเรียนมาเื่อตัวคนมือว่ารุ่นแรกของรอแรกเริอเรนแคลาสดิเอร์นเซเนเดย์เดย์คเียเลิร์นแอนด์รทิสแอดดิชันบิวตี้นิูลมินสอนจบไปทั้งหมดตั้ง่รอบองทั้งดงดทั้งหมดทั้ดทั้งหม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 ดท คอามท้าที่เราต้งเสียเป็นคือนดาวเาเื่อเื้เือนแล้วพอชื่อเสียงเริ่มยังขึ้นดังขึ้นเลยถูกทางราชการสั่งหยุดไปสองปีเว้มี a m เปมาสเป็นมา h หนึิสรการอ่าเด e ดย์เดย์มี at ที่เร d the นี้และเราไม่ทำายกร ร้อยใจมากผมไม่สอนมันเรการะโดดโชดีเดอร์สไลก์ฟิลไทอย่างไรก็ตามทุกคนน่ะที่เราคุยถึงมุกโกรธกูจะใครลแคเกอร์แตมาไปอยาต้าไปอยู่ฮาวายหลบในอก่นีประมาณกืปีโซวมีเอสเฮาวายซโาูเทียร์รตรงน้ตู้ละขายที่มันเลยโวดเซลออ์ มอมบ่าเวงตั1018ก็ได้เริ่มได้้จ2 8นะครับต่วเบอเม่เลข3นครับหัสชีวิต220022ทีี่จะอยู่ที่220022ปัเจุันโอลเกจัมโปลเราเดินลำโพงลิช คนตาหน้ามากเป็นอาจารย์สอนักรดุอาจารย์ทำหน้ามือเปลี่ยนไปสอนตัวเลขเหมืนจาเป็นต้องสอนตัวเลขด้วยจักรดุไปร่วมกัน so when we open the class like uh, people uh, say that oh you are the kind of actor why you just open the numberly only so then we just think that oh I need to open like the kind of actor as well and the numberly like, together. ในรอบที่สอที่เปิดมารอมาปีสองพันหกสิบแปดจนถึงปัจนี้ก็รุ่นของเรานี่ยถืว่าส่วนที่ผ่านมาเนรุ่นถึงเรุ่นนี้จะเนุ่ที่40่สิบหล่ะ so the second time that uh, he o p e n f r o thousand e g h e e n o w ah f o r t generation we you now generation forty f o family m learn from him ก็ทำงานก็ปัญหาเอาศาส์มาถ่ายทอดไป ทั่วประเทศไทยทั่วเอเชียทั่วยุโรปทั่วมีการทั่วโลกท d t นี้นี่อ่าสื่อมวลชนนี่ m to uh, you know like uh, keep all the knowledge for everyone to have this knowledge and know o u in Thailand in Asia in Europe and around the world ตน well, uh, ี้ที่แล้วเพื่อนชาติาลานีก็ปัญหาแต่จะอให้เป็นส่วนรวม เกี่ยวกับการแพทย์และก็การทอดเกี่ยวกับเรื่องรางกายจิตวิญญาณเลด้วย So, we are building this place to be a center of uh, med medicine, meditation, and not just a uh, body, but spirit, the spirit and the mind. So, please be in, in our ที่นี้ก็สร้างพักไปต้นปีได้ส4ห้อง so this year h e build about uh, four room. four four house แล้วก็นับจากถลอี4ห้องเสร็จก็เริ่มสร้างแ8ห้อง celebrate when this four house f i n i s h then we start to like build like a n o t h e r e i g house t h So people ที่ผู้คนทำได้เพราะว่านับจากเข้าป่าในัอนต่อมา ีีลท่ After he went to Amazon Deep j u n g o he think that is like a uh, to สายจู่ t ู่วยเราช่วยงานมีคุณดารทาอนเทอรเน็มาขอเรียนใช้สถานีมีนักเรียนประมาณ15ประาทศมาใช้สลาเรียน On Mars they have like a น็ตภาษาไทยภาษา School สู่ท here and use this place for 50 n a t i o n a l uh, nation of student s to you know use this place to learn about the w o n t a i ไม่มีที่พักต้องไปเช่านี่แหละจารเร็นหรือว่านั่งสวัสดีอะไรที่ไปเข้ารีสอบข้างนอกประมาณนี้บ่าต่อไปในอนาคต ไม่ต้องไปเช่าเพราะวา่าใชาา้สถานที่นี่อบรมได้เลยของพักของอาหาร so ่ h e ือนเนี่ยถ้าคุ้มค่ำเย they don't have place to stay then they have to book the hotel and the resort outside and uh, what the master t i a m that okay uh, he r e w i l l i e w this place so then they no need to go to book outside so he gonna build the house also the uh pe p e pe n pentium โอนะเซอร์พอสนะฟูลต่อมาวันนทแนะนำไปไอเมอินเตอร์เนชันแนล่ไทยไทมาซาสกูลที่ในเงิอต่อมามีความปรารถนาอยจะให้นักเรียนหลายกว่าประเทศมารวมกันที่นี่เดมาถ่ายภาพมาแบ่งปันมาแชร์ความเรื่องนวดไทยว่าการบำบัดรักษาหลากหลาย So we we have like intense a น d very go to like โกดตัวไทยสูงทีรว่าเป็นชาติเด็กชาติพันธุเด็กเนชั่นอเลนตี้ที่ทำเรื่อเลื่อนแดงเทียากให้เขาเป็นศิลปินเพที่พวกเขาจะทำเนี่ยแชร์เดื่องราวเกบเรืองาวเกี่ยบารดูแลสุขภาพมาซาหออือะไบาร์เบัดวยการบำัยกบำบัดดารบำบดด้ัดด้วยกรบำบัดด้วยดดวยรบำบัดด้วยกัดด้วยการดด้วยการบำบัด้วยการบำบัดด้วยการบำบยกาัยบำัดด้วยการวยารบวยกักาาร ไอทีเอ็มหรือว่าทางทีเด็กกมีครับปัญหาส่งขึ้นไปแล้วว่าอยากจะให้ที่นั่นสอนนวัดแต่ที่นี่สอนจับกระดูกรับเรียนสนใจจับกระดูกมาที่นี่สนใจนวัดเราก็จะส่งไปที่นั่น So he also like ารนะครับ intention that uh, he will speak t h e k o with agm so uh, if the student want to do the want to learn like to do bone adjustment, chiropractors and come here and study. Also, if like we have some uh, student w a n t to do more Thai so you can send to p i o p l e IT and go with e m Yeah, exchange, exchange. พวก uh, เราได้ถือว่าเป็นรุ่นที่3ของนานาชาติที่มาวัตัวกันที่นี่มาเรียนที่นี่ So our, our generation is like uh, the third generation for the international that come. to learn place in this รอบแรกนี่จะเป็นช่วงโควิดมีกับซิกประเทศแต่ไม่ได้เรียนที่นี่แต่ตอามาขอพักอาศัยที่นี่เกือบสองเดือนแล้วก็เรียนวิชาหนวดนวดจาะกระดูกอะไรไปด้วย s so Our first generation of i n t e r n a t i o n a l is like start from covid but not c o m e to learn here we just learn like other place learn uh, not just character but also one time เดือนหกไปบัรสาธารณก็รอบที่สองก็เดือนมีนาที่ผ่านมานี้ถือว่าคป็รอบที่สามที่เป็นเปิดตัวเป็นคอร์สสเปเชียลพิเศษอาเย็นติดต่อว่ามีเพื่อนสนใจอยากเรียนจักรดูแล้วก็ได้เปิดคอร์สดี so the second time in March y you o know like this year and this is the the third time so the y Then uh, he had some some people contact with him like uh, คนติดจะเป็นคอร์ดคอร์ดภาษาไทยจะมีทุกเดือนประมาณเจ้ง19ถึง20สอง so normally Thai version they they have like every month from 19 to 22 uh, every month for the Thai people to come and ช่วงนี้เศรษฐกิจไทยก็แย่มากๆรัดคอร์สสามเดือนนี้เก็บสตางค์เนี่ยนักเรียนหายหมดเลย Right now the economy in Thailand is not that bad because like u n stable to r them so when he uh, open the class and uh, like uh, set up some some little price also people can not pay as so well แต่พอสอนฟรีโอ้แตงสาลัยน่าจะใช่ใช่ใช่ฟรีไรเอ็มบันท์ค่า ตทำไนเขาบอกยังไม่ไหว so he he just like ah uh, he uh, have to think about that you know because ah uh, when they come here they also h add a lot of cost as well so. so ทนไมในแต่ทีแต่ละครับมีสองคนก็สองสองคนมีสามคนก็สองสามคนมีหกคนก็สองหกคนนี่ก็อยู่เปล่าเปล่า m e t h i n k that okay i f t e r v i e w ทำ two people t h e n t e r v i e h two people i n t e c o m e three people then ฟรีโพรฟิวทีมได้ต่แดงอกฟรีตามก็ดีใจมากๆเลยที่วันนี้พรได้มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์่มกันใจปันใครที่เคยเรียนยาว์แล้วก็ไเป็นไรกมาทบทวกันดูบ่อยๆทาบ่อยๆทำบ่อยๆแล้วก็ไปงานไปเองโตดีเวลาที่าเรียทําอ็กสโคเลตทำลสโซ่ลอมอเา โน้ e เด็ that you have ก่อนเอ่อเราจะไปปร l บปรุงด้านโน้ตด้วยกันนะครับบางครั้งเรียนสองวันเนี่ยยังไม่พอเราอาจจะกลับมาทบทวนได้อีกเนี่ทบทวนจนเราเป็นเอ่อเราเป็นแล้วกลับไปบ้านได้ถ้าเราไม่เป็นเราจะมามาเรียนมาเรียนมาทวนมาทวนอีกแต่มาก็ไม่ได้คิดสตางค์ต่อโอเค so even like uh, two days very really short but when you like c a n n o e m e m b e r you can come back here anytime to l i k e ฝ h กซ้อมฝ e ก e ้อ e ฝ t h ซ้อมเด r e อยู่นะจำได้ทุกอย่างหรือเปล่าอ่าน e ปต e อ o เลยอ่ l นไ e ตอดเ o ่น f your life. โอเคมาก็พูดไปไเยอะละเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มปฏิบัติกันนเดี๋ยวให้เวลาพักสัก5นาทีใครจะเข้าหน้ำห้องน้ำถ้าไม่อยากเต้นใจก็บ้านหลังไทยแลนด์เข้าได้เลย คนอยู่ถ้าใช้รงแรงก็ไปเข้าดรถก็ได้ถ้าติรถ5นาทีเราไปรานนะะมาได้แ่ี่านรอกอนหน้าอีสต์สตีดิสอัพจ e ขยาอนเรียนและดูตอนนี้เหมือนแบ h a i l อย่างไทยแพอ t ต์ไทยแลนด์เฮาส์มี i ะไรแบบนี t หรือ the ง a สาล่าร 네